สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ฟาร์มหมูลุงโลม นะครับ นี่มาดูหมู
หก
ป่า
โมงเช้า
เมื่อเช้าครับเมื่อตอนสองโมงนี่ดูครับกี่ตัวนี่ลุง
เก้า
เก้าตัวอันนี้ลูกที่เท่าไหร่แล้วนี่
ก็ข้อสอง
คอกสองใช่ไหม
ข้อที่สองเออ
คอกที่สองแล้วครับนี่แม่นี่ เก้าตัวครับนี่อู้มีสี ขาวด้วย
ข้อมันขาว
พ่อมันขาวใช่ไหมนี่ นี่ดู ตัวใหญ่มากอุ้ย เมื่อเช้าครับมาตอนสองโมงเช้านี่ ยังไม่แข็งแรงดีเลยบางตัวยัง บางตัวสายสะดือยังอยู่เลยครับนั่น อืมตัวนั้นตัวนั้นสายสะดือยังอยู่เลยครับนั่น อืมสายสะดือยังอยู่เลยครับตัวนั้นอ่ะแล้วกี่วันสายสะดือมันจะหลุดนี่
อืมยัง
อ๋อเดี๋ยวมันก็หลุดเองมันหลุดเองเลยใช่ไหมมันแห้งหลุดเหรอ นี่ครับดู ตัวเมียกี่นี่
ไม่ได้นับไม่ได้ดู
ตัวเมียลุงแกไม่ได้ดูเลยมันคลอดเองธรรมชาติ
นี่ตัวนี้คลอดอีกสองวันลืม
แล้วก็นี่ตัวนี้กัน นี่ครับ
อ๋อ
ครับสวยงามมากครับติดต่อได้ครับนี่ หมูป่าครับ
มือสาร
พันเมยสารครับเนี่ยตัวแต่ตัวนี้มันไกลๆแล้วครับมันไม่แท้แล้ว
เอาโชว์ โชว์นมมานี่ด้วย
นี่ครับ
อีกแม่หนึ่ง
นี่ครับดูครับตัวนี้นี่ตัวนี้แม่แม่เมยสารเลยครับนี่ อันนี้แม่ตัวนั้นเลยใช่ไหมนี่
อืม
นี่ครับอันนี้อันนี้ อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้วนี่
โอ้ รุ่นที่ห้ารุ่นที่หกนี่แหละ
ห้าที่หกในท้องครับนี่ ใหญ่มากครับนี่ นี่ครับงามมากสนใจสั่งจองได้เลยครับนี่ ลูกหมูครับนี่โอ้โห โอ้โหดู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  ยังไม่แข็งแรงพอครับนี่ ดู อ่าอ่าดูตัวนี้ครับโอ้โหดูครับจะข้ามครับจะข้ามรูครับจะข้ามได้ไหมครับดูครับ เอาเหล็กทิ่มเอาเหล็กทิ่ม เอาเหล็กทิ่ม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 โอ้โห มันดื้อมากครับตัวนี้ อืม หมดแรงครับหมดแรงนิ่งก่อน หมดแรงนิ่งก่อน
มันเป็นไร
มันเดินไปในนู่น อืมไต่เข้ามา
ตัวมันออก ตัวมันออกกลางคืน
มาแล้วครับนี่ครับโอ้โหอย่างงาม โอ้โหมาใกล้เลยมากครับนี่ถือว่าเป็น โอ้โหนี่ครับนี่ครับถือว่าตัวเมียครับตัวนี้โอ้โหดูสายสะดือยังไม่ออกเลยครับนี่ โอ้โหถือว่าได้ดูใกล้มากครับนี่ แม่แม่มันไม่ลุกเลยมันกลัวนี่ อืม นี่ครับนี่ โอ้โหดูวิ่งแล้ววิ่งได้ครับ โอ้โห
เพิ่งออก
ออกเมื่อเช้าครับสองโมงครับหนูแข็งแรงมากถือว่าแข็งแรงนะนี่ ถือว่าแข็งแรงเลยเนาะ นี่ครับ โอ้โหดูแม่มันกินรก โอ้โหกินสายสะดือครับแม่มันโอ้โหกินปล่อยด้วย นี่ครับสำหรับลูกหมูป่าครับสอง ไม่ถึงหนึ่งวันครับเนี่ยครับ เพิ่งคลอดได้ไม่กี่ชั่วโมง นี่ครับสำหรับหมูป่าครับคอกนี้เดี๋ยวเราจบกันเพียงแค่นี้ครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ